ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับ ใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วย
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูสุรีหาญใจไทยนะคะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตาคลีทหารอากาศบำรุงนะคะ บรรจุ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนอนุบาลตาคลีแห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ รวมเวลาการรับราชการทั้งหมด สามสิบหกปี สองเดือน สามวันนะคะสำหรับสิ่งที่ภาคภูมิใจในช่วงระยะเวลาการทำงานนะคะ ก็คือการได้เดินตามความฝันก็คือการเป็นครูนะคะ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสอบรมสั่งสอนเด็กนะคะ ให้ได้ความรู้ ให้สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่าง สง่างามนะคะทุกคำสอนของครูนะคะ ทุกสิ่งอย่างคือความปรารถนาดี อยากที่จะให้นักเรียนเป็น เป็นคนดี มีระเบียบวินัยนะคะ ซึ่งอาจจะเด็กๆอาจจะคิดว่าครูเป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ จุกจิกจู้จี้ แต่สิ่งเหล่านี้แหละที่จะให้นักเรียนเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า ซึ่งวันนี้อ่านนักเรียนนักเรียนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่เมื่อวันข้างหน้าผ่านไปนะคะ นักเรียนอาจจะนึกถึงคำสอนของครูก็ได้คำสอนของครูร้อยคำ นักเรียนนำไปปฏิบัติสัก ห้าหกคำ ห้าหกข้อ ครูก็ถือว่าครูประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องของสิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จในอาชีพ ครูก็คือความอดทนนะคะ ความสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่ตัวเอง เคยมุ่งหวังและมีความภาคเพียรพยายามว่าจะเข้าสู่เส้นทางนี้ให้ได้ เมื่อเราเข้าสู่เส้นทางนี้ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งอื่นๆนะคะ ก็คงจะ ไม่สามารถที่จะทำให้เราท้อแท้ได้นะคะ ก็มันก็จะทำให้ผลงานต่างๆประสบความสำเร็จขึ้นมาโดยการ สำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบเสมอนะคะ ผลงานที่ภาคภูมิใจก็คือการที่เด็กๆของเราในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า และการที่ เป็นเด็กที่ผ่านๆมาในวันนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันนี้นะคะ หลายคนมีอาชีพหน้าที่การงานที่ดี ความภาคภูมิใจอีกอย่างนึงก็คือการสานฝันให้เด็กๆอบรมบ่มนิสัยฝึกซ้อม นะคะ จนกระทั่งเด็กๆมีความรู้มีความสามารถสามารถเข้าสู่สนามการแข่งขันต่างๆได้ ถึงระดับชาติก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดนะคะสำหรับบทบาทหน้าที่หลัง เกษียณอายุราชการ ก็คือการได้ ดูแลรักษาสุขภาพ ของตัวเองนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลา เราอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่นะคะ จากนี้ไปก็คงจะเป็นเวลาของเรานะคะ ที่จะต้อง ดูแลรักษาสุขภาพให้มากขึ้น มีโอกาสได้ไป ทำบุญ ต่อยอดการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมตามโอกาสต่างๆนะคะ การได้ท่องเที่ยวทำให้จิตใจระเบิกบานสดชื่นแจ่มใสนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาส ได้รับใช้นะคะ ก็ ยินดีรับใช้นะคะ โรงเรียนนี้หากมีความต้องการใดๆนะคะ ที่สามารถจะช่วยเหลือได้แล้วก็ยินดีนะ ท้ายสุดนี้การได้พบเจอผูกพันจดจำ การจากลาเป็นเรื่องปกติธรรมดาของวิถีชีวิตนะคะ ก็ระยะเวลาที่ รับราชการมาทั้งหมด สามสิบหก ปี สอง เดือน สาม วันนะคะ และการที่อยู่ในโรงเรียนนี้ก็ได้สร้างความประทับใจ แล้วก็จะจดจำสิ่งเหล่านี้ สิ่งดีๆเหล่านี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ครูสุรีมีความสุขนะคะ ขอให้อายุยืนยาวไป มากๆค่ะ และตอนที่ครูสุรีพาหนูไปเที่ยว พาหนูไป กินอาหารดีๆ หนูขอขอบคุณครูสุรีด้วยนะคะ ขอให้ มีความสุขค่ะ
ผมรักคุณสุรีครับ ผมรักคุณสุครับ รักคุณสุครับ ผมรักคุณสุครับ รักคุณสุค่ะ เรารักคุณสุค่ะ ผมรักคุณสุครับ ผมรักคุณสุครับ
พ่อหลวงและแผ่นดิน